เหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ ปราจีนบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สร้างโดยหลวงพ่อเสง แจกทหารสงคราม ชายแดนไทยกัมพูชา จำลองจากองค์จริง จากในวัง ด้านหน้าถือดาบ ล้อมอักขระขอม ด้านหลังวิมาน มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ประสบการณ์ลอดกระสุนปืน จากอาวุธศัตรู รอดจากภัยสงคราม การจัดสร้างจำนวนไม่ระบุแน่ชัด สร้างจำนวนมากเพื่อแจกจ่ายทหารและประชาชน ในช่วงสงครามชายแดน พิธีปลุกเสก มหาพุทธาภิเษกใหญ่ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เททองหล่อพระประธาน พร้อมปลุกเสกเหรียญโดยเกจิ ร้อยแปด รูป เกจิปลุกเสก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี อาจารย์ฟัน วัดป่าอุดมสมพร หลวงพ่อผาง วัดอุดมสมพร หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง หลวงปู่สาม วัดไตรวิเวก หลวงพ่อเอี้ย วัดบ้านด่าน หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงปู่ทิม วัดละหารไล และเกจิอื่นๆ พุทธคุณเด่นคงกระพันชาตรี ป้องกันปืนของมีคม แคล้วคลาดปลอดภัยสงครามและอุบัติเหตุ แม่ตามหานิยม โชคลาภบันดาลทรัพย์ เสริมบารมีแก้ดวงชะตา กับร้ายกายดี คุ้มครองบ้านเมือง